บรรยากาศเย็นๆวันอาทิตย์นะครับ อย่างที่เคยบอกไว้ว่าจะทำคลิปแบบสบายๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ มานาป้านะครับนี่มาเก็บผักบุ้งนะครับ
กินบ่หลายดอก
แลงวันอาทิตย์ครับนี่ เสื้อตัวเก่าด้วยครับตั้งแต่มื้อเช้า คลิป <laughs> ถ่ายคลิปมื้อเช้า <laughs> เสื้อตัวเก่า นะครับ
มันแดงมันยำแรงมันแดง
บรรยากาศนะครับนี่ที่เจ้าของนาเพิ่น
โอ้
เฮ็ดพูนกำลังเก็บเลยบัดนี้ พูนพี่กับน้องครับอยู่ในการเพิ่นที่ทุ่งไอเลี้ยงควายเพิ่นนะครับนี่มองเป็นโคนต้มนี่ครับตัวนี้น้องครับ แรงๆวันอาทิตย์นี่ผักบุ้งหยังนี่ผักบุ้งเขียวผักบุ้งแก้วตัวนี้
บ่แม่น
บ่
หอยขมก็มี
ผักขมบ่
หอยขม
หอยขมหอยขมใส่หอยขมอยู่ใส่ อันนี้เลี้ยงไว้อยู่บ่ โอ้นี่เด้เพิ่นสิปลูกบักทั่วนี่ นี่กำลังปลูกบักทั่ว กำลังยกกล่องครับนี่เฮ็ดคู่เฮ็ดคู่ นี่ครับผักบุ้งโอ้เพิ่นใส่ ปุ๋ยคอกนะครับนี่ ยายดำกับยายแก่งด้วยครับนี่ เป็นป่าครับ กับหนานะครับนี่
ของตะดมงามบ่
ถ้าดมบ่มีแล้วผักบุ้งบ่ได้เฮ็ดแล้ว
เราเป็นหน่วยแล้วบ่
บักทั่วจังไดบักทั่วบ่ได้ปลูก
แม่แล้วปลูกโต
ปลูกรอบเดียวแต่ว่า
รอบเดียว
มันนอกเนี่ยมันนอกน้ำมันเนาะ
นอกน้ำมือนอก
นอก
งามเนาะนี่ยอดมันปอกปอกปอกเลย
บ่รู้นะ
มันกรอบ
มันเหลืองอะนะตอน
โอ้ใส่เกลียวเลยครับ เจาะปอกปอกปอกเลย นี่ครับเดี๋ยวไปผัดแรงนี่นะครับนี่ได้สองขั้วเลยครับนั่นขั้วหนึ่งกำลังเก็บอยู่นะ โอ้บรรยากาศท้องทุ่งนะครับนี่กำลังงามเลยครับเขียวๆนะครับ ปุ่นทั้งปุ่นเหลืองอยู่เลยครับเขาแดงน้ำหุ่น เพิ่นกำลังปั่วอยู่ครับปั่วเขาหลายหม่องนะครับ เป็นโรคเลยผู้FC เมนมาทางสุรินทร์ทาง ศรีสะเกษหลายอำเภอเป็นเบิดเลยเพิ่นว่า ปูนนะครับ กำลังเกี่ยวหญ้า หาหญ้าให้ควายเลี้ยงควายได้ฟาร์มควายหน่อยๆนะครับกับเฮ็ดนานำ ผมกำลังลุยผักบุ้งกันอยู่ วิถีชีวิตนะครับนี่ อยู่ให้เจ้าของบ่กินบ่จะเก็บหลาย
แถวบ่ยำแล้วบ่ได้
อืม
แถวบ่ยำ
แก้วบ่ยำ
เออ
พุ่นได้ยายดำได้หลายแล้วนะที่บอกแก้วใส่มือเปล่าเลยครับเก็บนี่อู้ยหากงามจ้ะว่ะ
แถวบ่ยำแถวบ่ยำ
สุดยอดเลยครับนี่วิถีท้องทุ่ง ผักในสวน
แถวบ่หยัง
อาทิตย์ที่แล้วก็ไปสวนประบัวบานโคกอาทิตย์นี้ก็มาสวนยาแก่งกับยาดำนะครับ
พ่ออะไรเนี่ย
พอแล้วผัดหลายเกินกินบ่เบิดกินบ่เบิดกินมื้อเดียวเลยคาบเดียวผัดมันจังแซ่บ ได้เมนูแรกเลยครับออกมาหน้าก็ได้เลยนะครับ โอ้เบิงเบิง นี่ครับได้แล้วครับยามแลง
มันเด็กอะ
มุมหาง่ายแต่กับเขา <laughs> ได้แล้วนี่ นี่ครับไปผัดไฟแดงก็แซ่บแล้วนะครับเพิ่นมาเก็บให้ร้านซื้อเด่นนี่เบิ่งติ เก็บให้กินไปเฮ็ดผัดแหม นะครับ
ชีวิตบ้านนอกค่ะ
บ้านนอกคอกหน้าเพิ่นว่า อยู่แต่ในไฮ่ในนาในครอบครัวนี่ครับ ปูนเฮือนเพิ่นทั้งเพิ่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีก นะครับ
ดูหนังสนาน ดูหนังกลางแปลงนั่งหลัง
วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะครับ ยามเย็นที่ ทุ่งนาเป็นบ้านป้าผมนะครับ ที่ออกมาอยู่ในทุ่งนานะครับตัวนี้เป็นบ้านแล้วก็ต้นไม้ก็โตแล้วประมาณ เข้าปีที่4นะครับ ปีนี้ นี่ก็เป็นนาควายนะครับ เอาไว้เลี้ยงเอาไว้ควายเล่นนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลานะครับ แล้วก็ส่วนมากจะเน้นไปทางเลี้ยงสัตว์นะครับ กับทำนานะครับ เกษตรที่นี่แล้วก็ปลูกกินบ้างนิดหน่อยอย่างนี้นะครับกำลังจะปลูกถั่ว แล้วก็ ฝั่งนู้นก็ มีพวก อะไรนะ พริกนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกนะครับ พวกพริกพวกฟักทองนะครับสวนตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาแล้วครับฝูงควาย เป็นควายพันธุ์กึ่งสวยงามครับ กึ่งสวยงามนะครับ มาท่านฟู่ท่ามบันไดครับ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นควายงามครับ ฟาร์มนี่ฟาร์มหน่อยๆนะครับคนมีความสุขกันครับนี่ มีความสุขนะครับ โอ้ เบิ่งกล่องอีกต่างหาก แม่บ่ธรรมดาเลย <laughs> นี่ครับควายลูกควายเผือกครับนี่ โอ้สวยงามนะครับนี่
มันก็เรียกกัน
วิถีชีวิตนะครับ เบิ่งกล่องดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้อยอ้าวโอ้ยดูมองตามด้วย <laughs> นี่นะครับ ควายงามควายงาม กำลังเล่นน้ำนะครับนี่คือบ่อน้ำควายโดยเฉพาะนะครับ
หากันทานอาหารร้านในชุมชน รสชาติติดใจต้องมาอีกคน รอคอยทุกครั้งวันที่เรามาเยือนขอบคุณทุกท่านที่เพียใจ
นี่ครับควายเผือก เล่นน้ำครับเวลาเย็นๆนะครับนี่ แล้วก็สวนผักนี่ครับสวนเห็ดน้อยๆนะครับ พอกินครับนี่ สวนพอกินนะครับตอนนี้เพิ่นบ่ทันมีเวลาเนาะนี่ตรงนี้ก็เป็นทัวร์ได้สมัยตะกี้อันนี้ก็ยังพอเห็นอยู่ครับนี่ มี ฟักนะครับนี่นะครับนี่ กำลังงามแล้วนะครับ แล้วก็มะละกอนะครับฟังดูนก็มีนะครับมะละกอ กินบ่เบิดครับนี่ ตรงนี้ครับนี่ สวนบ้านๆนะครับกลางทุ่งนานะครับนี่โอ้หลายต้นมะละกอนะครับ แล้วก็นู่นเอาควายขึ้นแล้วนะครับ นู่นมะละกอนะครับนี่คือตัวบ้านนะ ครับบรรยากาศบ้านเฮาเนาะยามแลงๆนะครับผม พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ กับ ทุ่งเขียวๆ9ตัวนะครับควายนะครับ ไปเป็นแถวเลยอาบน้ำแล้วก็ขึ้นครับนี่ ลุยคอกแล้วโอ้ทางควายทางควายครับนี่ เข้าคอกนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาที่ศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ